ทุกคนครับ ทุกคนมีนิสัยที่อยากจะพัฒนาหรือว่ากำลังฝึกฝนอยู่ไหมครับ ถ้ามีเนี่ยวินก็เชื่อว่านิสัยเหล่านั้นจะต้องเป็นนิสัยที่จะช่วยพัฒนาชีวิตของคุณไม่ว่าด้านในด้านหนึ่งอย่างแน่นอน แต่ว่าสำหรับใครที่ฟัง podcast episode นี้อยู่ แล้วรู้สึกว่ายังไม่แน่ใจว่าเอ้ย เราควรจะพัฒนานิสัยตรงไหนเนี่ย วินนะครับมี 10 นิสัยเล็กๆ มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกัน และ 10 นิสัยนี้นะครับ มันจะเป็นนิสัยที่จะส่งผลต่อชีวิตคุณอย่างมหาศาลแน่นอนครับ
You are listening to The Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของนิสัยที่จะพัฒนาชีวิตของเราเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น โดยทางเรานะครับได้นำบทความนี้มาจากทางคุณ Darius กับหัวข้อที่ว่า 10 small habits that have a huge return on life 10 นิสัยเล็กๆ ที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลกับชีวิต มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ข้อที่ 1 Do a full body workout with weights 3 times a week ออกกำลังกายแบบยกเวท 3 ครั้งต่อสัปดาห์ ทางคุณดาริอัสเขาให้เหตุผลไว้นะครับว่าที่จะต้องเป็น 3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่เหมาะพอดีกับการที่ทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับ สามารถเติบโตได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรื่องของการออกกำลังกายแบบยกเวทเนี่ย มันก็มีข้อดีของมันอยู่ที่การ cardio หรือว่าการวิ่งอย่างเดียวเนี่ยครับ ไม่อาจจะสามารถให้เราได้ ข้อดีของมันนะครับ อย่างแรกเลยก็คือแน่นอนเรื่องของสุขภาพใช่ไหมครับ เราจะดีขึ้น อย่างที่ 2 เราก็จะมีร่างกายที่ lean มากขึ้น มีไขมันที่น้อยลงนะครับ มี body shape ที่ดูดีมากขึ้น และมวลกล้ามเนื้อของเราก็จะมีมากขึ้น และการที่เรามีมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้นเนี่ย นั่นเท่ากับว่าร่างกายของเรานะครับ สามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้มากขึ้นเช่นกัน ข้อที่ 2 set 3 to 4 daily priorities กำหนด 3-4 สิ่งที่ต้องทำต่อวัน เหตุผลที่จะต้องมีเพียงแค่ 3-4 อย่างนะครับ เป็นเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมีพลังงานแล้วก็เวลาที่ค่อนข้างจำกัด นั่นแปลว่าเรานะครับไม่สามารถโฟกัสหลาย ๆ อย่างในเวลาเดียวกันได้ เพราะว่าเราเนี่ยจะหมดแรงซะก่อน เพราะฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเลยที่เราควรจะเลือกทำแต่สิ่งที่มันมีความสำคัญจริง ๆ และมันตรงกับเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้ และอะไรที่มันไม่ได้ใกล้เคียงกับเป้าหมายเราเนี่ย เราก็ควรจะตัดทิ้งหรือว่า delegate ไว้ให้คนอื่นดีกว่าครับ เพราะไม่อย่างนั้นเราจะไม่มีแรงไปโฟกัสกับสิ่งที่มันมีความสำคัญกับเราจริงๆ ข้อที่ 3 read 60 minutes a day อ่านหนังสือวันละ 60 นาที ทางคุณดาริอัสบอกว่าข้อนี้เนี่ยถือว่าเป็นข้อที่มองข้ามไม่ได้เลย เพราะถึงแม้ว่าใครหลายคนที่อาจจะฟังอยู่ตอนนี้อาจจะชอบเรียนรู้ผ่านการฟังมากกว่า แต่คุณดาริอัสก็แนะนำว่าเรื่องของการอ่านเนี่ย มันยังเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ เพราะนอกจากว่ามันจะทำให้เราได้เรียนรู้เหมือนกับช่องทางการเรียนรู้แบบอื่นแล้วเนี่ย มันยังช่วยพัฒนาเราในเรื่องของการคิดแล้วก็การเขียนอีกด้วย ข้อที่ 4 sleep 7 to 8 hours a night นอนให้ได้ 7-8 ชั่วโมงต่อวัน ทางคุณดาริอัสเขาแชร์เลยว่าเขาเนี่ยให้ความสำคัญกับการนอนมากๆ เพราะว่ามีคืนนึงเนี่ยเขาแชร์เป็น story มานะครับ เขาเนี่ยนอนประมาณตีสอง แล้ววันถัดมานะครับเขามีประชุมอยู่ตอน 7 โมงเช้า นั่นเท่ากับว่าเขาสามารถนอนได้เพียงแค่ 5 ชั่วโมง เอาจริงน้อยกว่านั้นด้วยซ้ำ เพราะว่าต้องตื่นก่อนใช่ไหมครับ คุณดาริอัสบอกปฏิเสธ meeting นั้นไปเลยครับ แล้วก็ reschedule หรือว่านัดตารางใหม่ เพราะเขาให้ค่าการนอนของเขามากกว่า เพราะเขาคิดไว้แล้วว่า ถ้าเขาตื่นนอนมาเช้ากว่าปกติเนี่ย แล้วนอนไม่ถึง 7-8 ชั่วโมง แล้วมาทำงาน ทั้งวันนั้นของเขาจะเป็นวันที่แย่ไปเลย เขาจะไม่มีแรงไปทำอะไรอย่างอื่นเลย เพราะเขาจะเหนื่อยเกินที่จะทำงาน เขาจึงเลือกที่จะตัด meeting นั้นทิ้งนะครับ แล้วก็เลือกที่จะให้ความสำคัญกับการนอนของเขามากกว่า ข้อที่ 5 Walk 30 minutes a day เดินวันละ 30 นาที ในเรื่องของการเดินนะครับ มันมีงานวิจัยออกมาเยอะมากเลยว่ามันช่วยเราในหลาย ๆ เรื่องเลย ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญ ไม่ว่าจะช่วยในเรื่องของความคิดเรานะครับทำให้ความคิดของเราเนี่ยมีความปลอดโปร่งมากขึ้น ถ้าใครกำลังเครียดอยู่เนี่ยก็อาจจะลองไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะ หรือว่าเดินห้างก็ได้นะครับ แล้วก็ลองไม่เล่นโทรศัพท์หรือว่าฟังเพลงดู แล้วมันจะช่วยปรับมูดของคุณให้ดียิ่งขึ้น คุณดาริอัสนะครับเขาแชร์ว่าเหตุผลที่เขาเดินเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เพราะสุขภาพอย่างเดียว แต่เป็นเพราะว่าเขาอยากหลุดออกจากเรียกว่ารูทีนหรือว่ากิจวัตรประจำวันของเขาแล้วกัน ที่มันมีแต่การนั่งโต๊ะทำงานอย่างเดียว เขารู้สึกว่าเขาจมอยู่กับตรงนั้นมากเกินไป เขาเลยอยากเอาตัวเองเนี่ยออกมาสู่โลกกว้างบ้าง ออกมาเดินเล่น ออกมาเจอผู้คน อาจจะมีการคุยกับผู้คนมากขึ้นก็ได้ อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นกับใครบางคนก็ได้ระหว่างเราออกไปเดิน หรืออาจจะเพียงแค่ไปเดินเล่นตามสวนสาธารณะ แล้วก็ได้มองสิ่งต่างๆ แล้วได้เห็นว่ามีอะไรเกิดขึ้นรอบตัวบ้าง นอกจากเพียงแค่จะโฟกัสกับตัวงานอย่างเดียวฮะ ข้อที่ 6 follow the intermittent fasting eating pattern หรือก็คือการทำ IF นั่นเองครับ ในส่วนของคุณดาริอัสนะครับ เขาแชร์ว่าเขาทำ IF ซึ่งเขาจะทานอาหารตั้งแต่ช่วงเที่ยงถึง 6 โมงเย็น ส่วนนอกเหนือจากนั้นเนี่ยเขาก็จะไม่รับประทานเลย เหตุผลที่เขาแชร์ว่านิสัยข้อนี้เป็นนิสัยที่ดีสำหรับเขาก็คือมันทำให้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขามีหุ่นที่ดีขึ้นแล้วเขาค่อนข้างรู้สึกดีกับตัวเองเวลาเขามีหุ่นที่ลีนหรืออะไรประมาณนี้ แล้วตัวเขานะครับเขาก็บอกว่าการที่เขาจำกัดระยะเวลาที่เขาสามารถทานอาหารได้เนี่ยเพียงแค่6ชั่วโมงต่อวันเท่านั้นมันทำให้เขากินอะไรก็ได้แต่คำว่ากินอะไรได้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะสามารถกินจังฟู้ดหรือว่าอาหารอะไรที่มันเป็น processed food นะครับแต่เขาก็ยังเลือกกินอาหารที่มันยังดีต่อสุขภาพมีโภชนาการที่ครบถ้วน และอย่างหนึ่งที่ทางคุณดาริอัสบอกก็คืออยากให้เราทานอาหารให้ครบจำนวนแคลอรี่ที่ต้องทานต่อวันด้วยอย่างของผู้หญิงก็ประมาณ 2,000 แล้วก็ผู้ชายประมาณ 2,500 แน่นอนว่าเรื่องของการกินแคลอรี่ให้ต่ำกว่าเกณฑ์เนี่ยมันจะช่วยให้ร่างกายของเราลดไขมันเรียกว่าลดน้ำหนักได้ดียิ่งขึ้นละกันแต่เราก็ไม่ควรกินน้อยจนเกินไปจนเป็นการทำให้ร่างกายขาดสารอาหารนะครับเพราะอย่างนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งที่ไม่ healthy แทน ข้อที่ 7 Be present อยู่กับปัจจุบัน เรื่องนี้เป็นสิ่งที่วินเชื่อว่าหลายคนเลยน่าจะบางทีก็หลงลืมตัวกันบ้างเพราะว่าเราอาจจะมัวโฟกัสกับอนาคตมากเกินไปโฟกัสกับเป้าหมายที่เราอยากจะไปให้ถึงโฟกัสกับ ช่วงเวลาที่เราอยากจะ มีแต่เรากลับไม่ได้ดูเลยว่าปัจจุบันเนี่ยเรารู้สึกยังไงบ้างเพราะฉะนั้นเราควรจะเตือนตัวเองบ่อยๆครับว่าให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันแล้ววิธีที่ง่ายที่สุดละกันก็คือช่วงเวลาที่คุณทานข้าวอาจจะลองไม่เล่นโทรศัพท์ไม่ลองดูทีวีไปด้วย แล้วก็โฟกัสกับการกินครับกินลองดูว่ารสชาติอาหารเป็นยังไงมันอร่อยไหม บางทีคุณอาจจะมีประสาทสัมผัสการกินที่มากกว่าปกติก็ได้หรือถ้าเกิดระหว่างนั้นคุณมีเพื่อนอยู่ โฟกัสกับการคุยกับเพื่อนครับไม่ต้องเล่นโทรศัพท์ไม่ต้องเล่นโซเชียลอะไรเลย เพียงแค่คุยกับเพื่อนถามว่าเพื่อนเป็นยังไงบ้างเท่านั้นก็ทำให้คุณอยู่กับปัจจุบันมากขึ้นแล้วฮะ ข้อที่ 8 practice kindness and love ฝึกฝนที่จะมอบความรักหรือความรู้สึกดีให้ผู้อื่น คุณดาริอัสแชร์ว่าเราทุกวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องของการให้ความใส่ใจหรือว่าให้ความรู้สึกดีๆกับคนอื่นเนี่ยมากเท่าที่ควรเพราะเราส่วนใหญ่มัวแต่โฟกัสว่าเราจะได้อะไรจากคนอื่นบ้างถ้าเราให้ไปอีกฝ่ายจะให้อะไรเราบ้าง ซึ่งมันเป็นความคิดที่ผิดครับเราควรจะมีเรียกว่า mindset ที่ว่าต้องการจะให้คนอื่นเป็นสิ่งแรก แล้วไม่ต้องคาดหวังอะไรจากคนอื่นเลยครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเราสามารถทำอะไรให้ใครด้วยใจจริงได้แสดงความห่วงใยแสดงความ take care ให้อีกฝ่ายจากใจจริงได้ สุดท้ายแล้วเราจะได้รับสิ่งนั้นตอบกลับมาแทนครับ แล้วก็มี research ออกมาเลยนะครับว่าคนที่เป็นคนที่จิตใจดีรู้สึก take care คนอื่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเขาจะมีความสุขกับรอบด้านของชีวิตมากกว่าคนที่หวังจะ take หรือว่าหวังที่จะเอาจากคนอื่นอย่างเดียวฮะ ข้อที่ 9 Journal or write 30 minutes a day เขียน journal วันละ 30 นาที ในทุกๆวันนะครับ สมองเราก็คือจะต้องมีการรับข้อมูลต่างๆเนี่ยมาเยอะมาก แล้วบางทีเราก็อาจจะ process หรือว่าประมวลข้อมูลเหล่านั้นได้ไม่ทันมากพอ และมันก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยรู้สึกเครียด หรือว่ามีความรู้สึกกังวล หรือว่ากำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ แล้วมันก็จะมีความคิดนึงเนี่ยแล่นเข้ามา ทุกเหตุการณ์ที่เป็นอย่างที่วินได้พูดไปเนี่ยนะครับ สามารถแก้ได้ผ่านการเขียนครับ เขียนความรู้สึกเหล่านั้นออกมา มันเรียกว่า journal นะครับ ก็คือเขียนออกมาเลยว่าเรารู้สึกอะไรบ้างตอนนี้ อะไรคือปัญหาที่เราเจอบ้าง แล้วมาดูว่า ไอ้พอเรา list ออกมาแล้วเนี่ย ปัญหาเหล่านั้นจะคลี่คลายลงไหม เพราะบางทีมันอาจจะยังไม่ได้ต้องการแก้ไขนะตอนนี้ แต่มันเพียงแค่ต้องการให้เราเนี่ยเขียนออกมาเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ลืมมันครับ ข้อที่ 10 save 30% of your income เก็บเงิน 30% ของรายได้ ทางคุณดาริสบอกว่าถ้าเก็บ 30% ไม่ได้ 10% ก็เพียงพอแล้วครับ เพราะแก่นหลักมันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณสามารถเก็บได้มากขนาดไหน แก่นหลักมันอยู่ที่ว่าคุณสามารถเก็บติดต่อกันได้มากขนาดไหนต่างหาก และถ้าเกิดคุณสามารถฝึกนิสัยในการออมเงินได้เนี่ย สุดท้ายแล้วคุณจะสามารถนำเงินก้อนนั้นนำไปลงทุนต่อยอดเพื่อสร้างทรัพย์สินในอนาคตได้ครับ และนั่นนะครับคือ 10 นิสัยเล็กๆ ที่ให้ผลตอบแทนมหาศาลกับชีวิต ที่ทางทีมงาน The Library และตัววินได้สรุปมาให้ ในความรู้สึกของวินนะครับ หลังจากที่วินได้อ่านบทความนี้และนำมาแชร์ทุกคนได้ฟังกัน วินก็เชื่อว่าน่าจะมีบางคนหรืออาจจะหลายคนเลยก็ได้ที่คิดว่านิสัยเหล่านี้ที่บอกว่ามันเป็นนิสัยเล็กๆเนี่ยมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนั้นนะ อย่างการอ่านหนังสือวันละ1ชั่วโมง หรือว่าออกกำลังกาย 3 ครั้งต่อสัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดใครที่ไม่เคยทำสิ่งนี้มาก่อนแล้วมาเริ่มทำเลย วินก็เชื่อว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นการ step up หรือว่าเพิ่มระดับเนี่ยที่ไวไปหน่อย เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะเริ่มเลยตั้งแต่วันนี้เนี่ยวินเชียร์เลยว่าอยากให้เริ่มเลยนะครับ แต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องไปถึงขั้น 1 ชั่วโมงต่อวันก็ได้สำหรับการอ่านหนังสือ แต่อาจจะเริ่มวันนี้ด้วยการอ่านเพียงแค่1หน้าก่อนก็ได้ครับ แล้วพรุ่งนี้ก็พยายามทำให้ได้มากกว่านั้น อาจจะ1หน้า 1หน้าครึ่ง หรือว่าจะเป็น2หน้า แล้วพยายามพัฒนาตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆ แต่คีย์หลักเลยก็คือ consistency ครับ หรือการทำอย่างสม่ำเสมอ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถทำสิ่งใดอย่างสม่ำเสมอได้เนี่ย แน่นอนว่าคุณจะพัฒนาสิ่งนั้นอย่างแน่นอนครับ และถ้าเกิดคุณสามารถพัฒนา 10 นิสัยนี้ได้ตามที่คุณ Darius แชร์มาแล้วเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบต่อชีวิตของคุณโดยรวมอย่างแน่นอน หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยให้คุณฝึกฝนนิสัยดีๆ และทำให้มันติดเป็นนิสัยได้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครอยากเรียนรู้เนื้อหาดีๆแบบนี้เพิ่มเติม ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต หรือถ้าเกิดใครชอบเรียนรู้ผ่านการฟัง ก็สามารถเรียนรู้ผ่านแอป Storytel ในราคา 99 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือนได้เลยนะครับ โดยสามารถกดได้จากลิงก์ใต้ description เลย ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบ สำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัววินเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ